สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลายนะครับ เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใครคือพี่เขยของเธอ ถ้าหากพวกเขามีเรื่องบาดหมางกัน แผนการของเกาเหวินจุนก็ยากที่จะสำเร็จ ถ้าคุณกล้าว่าฉันอีก ฉันจะบอกหนิงหนิงและพี่เขยให้ช่วยฉันลงโทษคุณ เกาเหวินซินข่มขู่ คุณ ซินเป่ยนิ่งไป เอาละเอาละเลิกเถียงกันได้แล้ว ซินเฉินพูดกับซินเป่ย แม้ว่าเกาเหวินซินจะฉุนเฉียวไปบ้าง ถึงอย่างไรเธอก็เป็นผู้หญิง พี่ก็คิดว่าผมผิดงั้นเหรอ ผมไม่ได้พูดอะไรเลยตั้งแต่แรก เธอต่างหากที่ว่าผม ซินเป่ยพูดด้วยความหงุดหงิด ซินเฉินอ้าปาก แต่ไม่รู้จะพูดอะไร ซินเป่ยเองก็ปิดปาก เขาจะเงียบตราบใดที่เกาเหวินซินไม่พาดพิงถึงเขา อ๋อ เหวินซิน พี่เขยเธอนี่ใครกัน เกาเหวินจุนถามด้วยความสงสัย เธอไปมีพี่เขยตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ต้องเป็นแฟนของหนิงหนิงสิ เกาเหวินซินเอ่ย กู้หนิง เกาเหวินจุนประหลาดใจ เธอเพิ่งอายุสิบแปดเองนี่ เธอมีแฟนแล้วเหรอ แม้ว่าเกาเหวินจุนจะยังไม่เคยเจอกู้หนิง แต่ก็ได้ยินเรื่องของเธอมามาก และเขาก็ชื่นชมเธอ ค่ะ หล่อมาก เก่งสุดๆ เกาเหวินซินชื่นชม หนิงหนิงเลือกได้ดี ซินเป่ยก็คิดว่าบอสของเขานั้นทั้งหล่อและก็เท่สุดๆ ไม่มีใครเทียบกับบอสของเขาได้ เกาเหวินจุนยังเป็นกังวลอยู่ดี คุณปู่รู้ไหมว่ากู้หนิงมีแฟนแล้ว รู้สิ พวกเขาเคยเจอกันด้วย เกาเหวินซินตอบ เกาเหวินจุนพยักหน้าเป็นเชิงว่าเข้าใจแล้ว ในเมื่อคุณปู่รู้เรื่องนี้แล้ว เกาเหวินจุนจึงไม่กังวลอีกต่อไป หลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงถนนโบราณที่มีอาคารเก่าแก่มากมาย แม้ว่าอาคารจะได้รับการซ่อมแซมและการตกแต่งใหม่เมื่อหลายปีก่อน แต่ก็ยังคงรักษารูปแบบประวัติศาสตร์ไว้เหมือนเดิม วันนี้เป็นเทศกาลโคมไฟ ดังนั้นถนนจึงเต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆ และสว่างไสวด้วยโคมไฟที่สวยงามที่แขวนอยู่ทั้งสองข้างทาง ถ้าผู้คนไม่ได้สวมเสื้อผ้าทันสมัย พวกเขาคงคิดว่าพวกเขาได้ย้อนกลับมาในอดีต มีการแสดงโคมไฟทุกหนทุกแห่ง กู้หนิงพร้อมด้วยกู้มั่นและครอบครัวของกู้ชิงก็ได้ไปชื่นชมโคมไฟในคืนนี้ด้วย การแสดงโคมไฟในเมืองเอฟ จัดขึ้นที่จัตุรัสชิงเจียง ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันกับที่มีการแสดงพลุ ห้าวหลันและเพื่อนๆก็มาที่นี่ด้วย ยกเว้นจางเทียนปิงและฉู่เพ่ยหานที่อยู่คนเดียว คนอื่นๆมาที่นี่พร้อมกับครอบครัวของพวกเขา กู้ชิงและกู้ม่านเป็นเพื่อนของแม่ของห้าวหลัน และพวกเขามีนัดเพื่อชื่นชมโคมไฟด้วยกัน ดังนั้นกู้ม่านจึงโทรหาแม่ของห้าวหลันเมื่อพวกเขามาถึงจัตุรัสชิงเจียง พวกเขาเจอกันอยู่ที่ลานจอดรถ ครอบครัวคุณนายลู่ก็มาพร้อมกับครอบครัวของห้าวหลัน สามีของคุณนายลู่คือลู่เซ่อจิน พวกเขามีลูกสาวอายุสิบสามปี ชื่อลู่อี้เซียว คุณนายห้าวแนะนำให้พวกเขารู้จักกัน หลังจากนั้นห้าวจงหลงก็ตั้งใจแนะนำกู้หนิงกับลู่เซ่อจิน เซ่อจิน นี่คือเจ้าของตัวจริงของร้านเครื่องประดับที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองจี กู้หนิง ห้าวจงหลงให้เกียรติและชื่นชมกู้หนิงมาก เพราะกู้หนิงประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ได้ยินเช่นนั้น ลู่เซ่อจินก็ประหลาดใจมาก แน่นอนว่าเขาเคยได้ยินเรื่องราวของกู้หนิงมาก่อน แต่เขาค่อนข้างยุ่งมากตอนที่คุณหนูซูจัดงานเลี้ยงวันเกิด เขาจึงยังไม่ได้พบกู้หนิงจนกระทั่งตอนนี้ คุณกู้ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ลู่เซ่อจินเอ่ย เขาไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามเพียงเพราะเธอยังเด็ก แต่เขาปฏิบัติต่อเธอเหมือนเธอเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเขา และชมเชยเธอต่อหน้าคนอื่นๆ คุณกู้เป็นนักธุรกิจสาวที่ประสบความสำเร็จโดดเด่นมากจริงๆ ขอบคุณค่ะ กู้หนิงยิ้ม เธอไม่ได้หยิ่งทะนงและไม่เห็นแก่ตัว แต่มีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติของผู้ประสบความสำเร็จ ซึ่งทำให้ลู่เซ่อจินประทับใจมากขึ้นไปอีก ฉันอิจฉากู้ม่านมากที่มีลูกสาวเก่งขนาดนี้ ฉันหวังว่าลูกชายของฉันจะประสบความสำเร็จได้ครึ่งเดียวของกู้หนิงก็ยังดี คุณนายห้าเอ่ย แม่ แม่ต้องแสดงความไม่ชอบใจต่อลูกชายของตัวเองต่อหน้าทุกคนด้วยเหรอ ห้าวหลันบ่น ก็แสดงความสามารถของลูกออกมาสิ แล้วแม่จะไม่ทำอีก คุณนายห้าวเอ่ย ช่างเถอะ ห้าวหลันพูดด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย เอาละเอาละ เข้าไปข้างในงานกันเถอะ ห้าวจงหลงเอ่ย และกลุ่มของพวกเขาก็เคลื่อนไปข้างหน้า ถังหยุนฟ้านแอบตามพวกกู้หนิงไปด้วยตลอดทาง เมื่อเห็นครอบครัวคนอื่นกำลังสุขสันต์ชื่นมื่น ในขณะที่กู้ม่านอยู่ตัวคนเดียวและกู้หนิงก็ไม่มีพ่ออยู่ด้วย หัวใจของถังหยุนฟ้านเจ็บปวด เขาอยากจะวิ่งไปข้างหน้าเพื่อรวมกลุ่มกับพวกเธอ แต่มันเป็นไปไม่ได้ หากอยู่ๆเขาพรวดพราดเข้าไปก่อนที่ความทรงจำยังไม่กลับมา เขาไม่อยากให้พวกเธอรู้สึกสับสน เขาไม่อยากให้กู้ม่านต้องเผชิญหน้ากับผู้ชายที่ลืมเธอไปแล้ว เพราะเธอคงเจ็บปวดลึกๆในใจ ในขณะเดียวกัน เขาก็กลัวว่าจะไม่สามารถฟื้นความทรงจำกลับคืนมาได้อีก หากเป็นเช่นนั้น เขาคงไม่สามารถทำให้ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกได้ และนั่นก็ทรมานเขาเหมือนกัน ดังนั้นถังหยุดฟ้านจึงกำหนดเส้นตายให้ตัวเอง หากเขาล้มเหลวในการฟื้นความทรงจำภายในหนึ่งเดือน เขาจะไปปรากฏตัวต่อหน้ากู้ม่านและกู้หนิงและรับผิดชอบในฐานะสามีและพ่อ กู้ม่านเองก็รู้สึกเศร้าใจที่ไม่สามารถให้ครอบครัวที่อบอุ่นแก่ลูกสาวได้ กู้หนิงสัมผัสได้ถึงความเศร้าของแม่ ดังนั้นเธอจึงกุมมือแม่เอาไว้ กู้ม่านพลันรู้สึกสบายใจขึ้นมา เธอใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด สิบแปด ปี และตอนนี้ไม่มีความหมายแล้วที่จะคิดถึงเรื่องนี้ หลังจากนั้นสักพัก พวกเขาก็พบไอ้กวงเหยาและไอ้ยี่ ไอ้กวงเหยายืนอยู่ด้านซ้ายของกู้หนิง และเธอกำลังแนะนำให้เขารู้จักกับกู้ม่าน พวกเขากำลังคุยกันอย่างมีความสุข ถังหยุนฟ่านไม่ได้ยินคำพูดของพวกเขาจากที่ที่เขาอยู่ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงวิกฤตบางอย่าง เพราะพวกเขาดูกลมกลืนกันมาก ผู้ชายคนนั้นคือใคร มีความสัมพันธ์อย่างไรกับภรรยาและลูกสาวของเขา ถังหยุนฟ่านไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอย่างไรถ้ากู้ม่านมีผู้ชายที่เธอชอบอยู่แล้ว แม้ว่าความทรงจำของเขาจะยังไม่กลับมา แต่เขารู้ว่ากู้ม่านและกู้หนิงเป็นภรรยาและลูกของเขา และเขาไม่เต็มใจที่จะเห็นกู้ม่านอยู่กับผู้ชายคนอื่น อย่างไรก็ตาม ถ้าหากกู้ม่านมีความสุขกับผู้ชายคนนี้ เขาก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่ง และเขาหายหน้าไปถึง สิบแปด ปี และไม่ได้ดูแลกู้หนิงเลยแม้แต่วันเดียว ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในตอนนี้ถังหยุนฟ่านก็แอบตามพวกกู้หนิงไปที่งานเทศกาลโคมไฟด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วความทรงจำของเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นั้น เราก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปฟังตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่องเชาถิงเปลี่ยนไป ผ่านไปครู่หนึ่งกู้หนิงก็ได้รับโทรศัพท์จากฉูเพ่ยหาน ไม่กี่นาทีต่อมาเธอและจางเทียนปิงก็มาร่วมสนุกกับพวกกู้หนิง มีเพียงฉินซีหุน ซูอัญญา และหยูหมิงซีที่ไม่มา กู้หนิงถ่ายเซลฟี่ตัวเองอยู่ท่ามกลางโคมไฟที่สวยงามและสว่างสดใส และส่งไปให้เรื่องเชาถิง ในเวลานี้เขากำลังเล่นหมากรุกกับปู่ของเขา เขาตรวจสอบโทรศัพท์ทันทีเมื่อได้ยินเสียงข้อความใหม่ เขาได้กำหนดเสียงพิเศษสำหรับข้อความและการโทรของกู้หนิง ดังนั้นเขาจะรู้ว่าข้อความนั้นมาจากเธอทันทีที่เขาได้ยินเสียง เมื่อเรื่องเชาถิงอ่านข้อความและเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของกู้หนิงในภาพ ริมฝีปากของเขาก็มีรอยยิ้มที่อ่อนโยนเช่นกัน ซึ่งทำให้นายท่านเรื่องตกใจ หลานชายของเขาเรียนรู้วิธียิ้มตั้งแต่ตอนไหน ต้องเป็นข้อความจากหนูกู้หนิงแน่นอน นายท่านเรื่องสงสัย เขาโน้มตัวแอบดู แต่ถูกหลานชายจับได้ เรื่องเชาถิงเก็บโทรศัพท์กลับคืน คุณปู่หลบ เรื่องเชาถิงพูดเบาๆ และส่งสายตาเย็นชาให้ปู่ตัวเอง เจ้าเด็กเหลือขอนายท่านเรื่องหงุดหงิด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาไม่อยากให้หลานชายโกรธ มิฉะนั้นเขาคงหาใครสักคนไปสืบประวัติผู้หญิงคนนั้นแล้ว ปู่ไม่อยากเล่นแล้ว นายท่านเรื่องหมดความสนุก ตามใจ งั้นผมกลับห้องก่อน เรื่องเชาถิงรีบยืนขึ้น เขาไม่สนใจเล่นหมากรุกอยู่แล้ว จึงจากไปอย่างไม่ลังเล ไอ้หลานคนนี้ นายท่านเลิกหน้ามุย หลานชายเลือกแฟนมากกว่าปู่ อันที่จริงเขาหวังว่าหลานชายของเขาจะมีความสุข เรื่องเชาถิงส่งข้อความกลับหากู้หนิงเมื่อเขากลับมาที่ห้อง เรื่องเชาถิง หนิงหนิง นี่ยั่วกันเหรอ เมื่อกู้หนิงอ่านข้อความของเขา เธอก็ตะลึงไปชั่วขณะ อะไรนะ กู้หนิง ฉันเปล่านะ เรื่องเชาถิง คุณเป็นคนเดียวที่ยั่วผมได้ เมื่ออ่านข้อความ กู้หนิงก็หน้าแดงและตอบว่า คุณมีอารมณ์ เรื่องเชาถิง ตั้งแต่ที่คุณยั่วผม เรื่องเชาถิงตอบอย่างชัดเจน กู้หนิงหายใจแรง และจู่ๆก็สงสัยว่าคนที่ส่งข้อความมาหาเธอคือเรื่องเชาถิงจริงๆหรือเปล่า เพราะเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาพิมพ์คำเหล่านั้นออกมาจริงๆ กู้หนิง คุณใช่เรื่องเชาถิงหรือเปล่า เรื่องเชาถิงนิ่งไปชั่วครู่เมื่อเขาอ่านข้อความของกู้หนิง ในไม่ช้าก็คิดออกและโทรหาเธอทันที เมื่อเห็นว่าเรื่องเชาถิงโทรมา กู้หนิงก็กดรับโดยไม่ลังเล หนิงหนิง เรื่องเชาถิงเรียกชื่อเธอ ฉันสงสัยว่ามีใครบางคนกำลังเล่นโทรศัพท์ของคุณอยู่หรือเปล่า กู้หนิงเอ่ย เธอยังคงรู้สึกเขินอายเมื่อนึกถึงข้อความที่เขาส่งมา เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะให้คนอื่นเล่นโทรศัพท์ของผมนอกจากคุณ เพราะผมให้คุณได้ทุกอย่าง หัวใจของกู้หนิงเต้นแรง ก็ได้ ก็ได้ ที่นี่เสียงดังเกินไป ไว้ฉันจะโทรกลับหาคุณตอนที่ฉันถึงบ้านแล้วกันนะคะ หลังจากนั้นกู้หนิงก็วางสาย แม้ว่าพวกเขาจะนอนด้วยกันแล้ว เธอก็ยังรู้สึกอายที่จะพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องเชาถิงยิ้มเจือนเมื่อสัญญาณถูกตัดไป เขาไม่ได้ว่าอะไร เพราะเขารู้ว่าเธอกำลังไปเที่ยวกับครอบครัว และเขาก็ไม่มีเจตนาจะรบกวนเธอด้วย ที่เมืองบี เกาเหวินซินและซินเป่ยมีความขัดแย้งอีกครั้งหลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เพียงเพราะเจ้าของแผงขายโคมลอย เข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นคู่รัก และชักชวนให้พวกเขาซื้อโคม พวกเขาไม่ชอบกันมาก และทั้งคู่ก็โกรธเมื่อคนอื่นคิดว่าพวกเขาเป็นแฟนกัน เกาเหวินซินถึงกับพูดด้วยความรังเกียจว่า เฮ้ ตาคุณเป็นอะไรไป พวกเราไม่ใช่แฟนกันสักหน่อย ฉันเกลียดผู้ชายแบบเขา ซินเป่ยก็โต้กลับด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง อะไรนะ ผมไม่คิดว่าคุณจะสามารถตัดสินคนอื่นได้นะ คุณมันหยาบคายและไร้น้ำใจ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เกาเหวินซินก็ยิ่งปี๊ดแตก คุณพูดว่าไงนะ ฉันหยาบคายและไร้น้ำใจ อย่าลืมสิว่าคุณมันผู้ชายเฮงซวย ผมผู้ชายเฮงซวย ซินเป่ยรู้สึกขบขัน เขาคิดว่าเขาควรอยู่ห่างจากเกาเหวินซินจริงๆ เพราะพวกเขามักจะมีความขัดแย้งทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน เอาล่ะ ผมไม่ต้องการที่จะเถียงกับคุณ หรือเล่นเกมโทษกันไปโทษกันมา ผมว่าเราอยู่ห่างกันไว้ดีกว่า หลังจากนั้นเขาก็ถอยออกไปยืนอยู่ข้างๆ เหวินซิน พี่คิดว่าเธอทำเกินไปหน่อย เธอทำตัวไร้มารยาทแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เกาเหวินจุนตำหนิน้องสาว ฉัน เกาเหวินซินไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เพราะเธอทำเกินไปจริงๆนั่นแหละ หลังจากนั้นทุกคนก็ไปดื่มชาที่ร้านใกล้ๆ นี่ ฉันขอโทษ พวกเราเลิกทะเลาะกันเถอะ เกาเหวินซินไต่ตองตัวเอง และตระหนักว่ามันเป็นความผิดของเธอ แม้ว่าเธอจะไม่ชอบเขา แต่เขาเป็นญาติของเธอ และไม่จำเป็นที่พวกเขาต้องทะเลาะกันทุกครั้ง ดังนั้นเธอจึงชงชาให้ซินเป่ยด้วยตนเอง และเอ่ยขอโทษเขา ซินเป่ยก็ไม่ได้ใจร้าย ดังนั้นเขาจะไม่พูดถึงมันอีกตราบใดที่เธอไม่พูด ในเมื่อเกาเหวินซินตั้งใจขอโทษเขาด้วยตัวเธอเอง เขายอมรับคำขอโทษและดื่มชาที่เธอรินให้เขา ซึ่งเป็นสัญญาณของการปองดอง พวกเขาไม่ได้ออกไปเที่ยวกันนาน และกลับบ้านเมื่อเวลาเกือบห้าทุ่ม ซินเฉินขับรถไปส่งเกาเหวินจุนและเกาเหวินซินกลับบ้าน ก่อนที่พวกเขาจะกลับไปบ้านตระกูลซินกับซินเป่ย เมื่อทุกคนกลับไปแล้ว เกาเหวินจุนก็ถามน้องสาวว่าทำไมเธอถึงเกลียดซินเป่ยมากขนาดนั้น เกาเหวินซินไม่ได้ปิดบังความจริง และเล่าทุกอย่างให้พี่ชายฟัง แต่ละเว้นอุบัติเหตุที่เธอตีเป้าของซินเป่ยบนเครื่องบิน เพราะมันน่าอายจริงๆ เมื่อได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา เกาเหวินจุนก็โกรธพฤติกรรมของน้องสาว เพราะเธอคือคนที่ควรถูกตำหนิ แต่เธอโทษซินเป่ยสำหรับทุกอย่าง เฉินเองก็ถามซินเป่ยว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเขากับเกาเหวินซิน ซินเป่ยบอกความจริง แต่ละเว้นเหตุการณ์บนเครื่องบิน ฉันรู้ว่าปกตินายไม่ใช่คนหยาบคายต่อสาวๆ บางทีนายสองคนอาจเข้ากันไม่ได้ ฉันคิดว่านายควรปล่อยวางเรื่องนี้ไปเถอะ ซินเฉินไม่ต้องการตำหนิซินเป่ยอีกต่อไป แต่เขาเกลี้ยกล่อมให้เขาปล่อยเรื่องนี้ไปแทน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในตอนนี้ก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่าเรื่องเชาถิงนั้นสนใจกู้หนิงมากกว่าปู่ของเขา เพราะเพียงแค่กู้หนิงส่งข้อความและก็รูปมา เรื่องเชาถิงก็ถึงกับทิ้งปู่ของเขาไปเลยทันที แล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หงายไพ่ เมื่อเกาเหวินจุนและเกาเหวินซินกลับมาถึงบ้าน ทางยุนหลงก็ถามลูกสาวว่า ซิน ลูกคิดยังไงกับซินเป่ย แม่ๆทั้งสองพูดคุยกันถึงเรื่องลูกสาวและลูกชายของตัวเองที่บ้านตระกูลซินหลังจากที่พวกเขาออกไปเที่ยวงานเทศกาลโคมไฟ ทางยุนหลงพึงพอใจซินเป่ยมาก แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เลือกคบคนที่ฐานะ แต่การเลือกคนที่ฐานะใกล้เคียงกันย่อมดีกว่า แม้ว่าครอบครัวของซินเป่ยจะไม่ได้ร่ำรวยมากนัก แต่ซินเป่ยเป็นผู้ชายที่โดดเด่นและมีความสามารถมากคนหนึ่ง ไม่มีความคิดเห็นค่ะ เกาเหวินซินตอบ ลูกหมายความว่ายังไง ตกลงลูกชอบเขาหรือไม่ชอบ ทางยุนลงถามลูกสาว ชอบหรือไม่ชอบเขา เกาเหวินซินประหลาดใจกับคำถามของผู้เป็นแม่ ทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่า แม่หมายถึงอะไร แม่คะ พวกเราเข้ากันไม่ได้เลยสักนิด บ้า ทางยุนหลงมองลูกสาวด้วยสายตาตำหนิ เข้ากันไม่ได้อะไรกัน พวกลูกสองคนเพิ่งเคยเจอกัน แม่คะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเถอะค่ะ เกาเหวินซินไม่อยากทะเลาะกับแม่ แต่ทางยุนหลงอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เกาเหวินซินเดินฉับๆไปที่ห้องของเธอแล้ว เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ต้องการได้ยินอะไรเกี่ยวกับซินเปยอีก ในความคิดของเธอ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเธอที่จะคบกับซินเปย เพราะพวกเขาทะเลาะกันแทบจะทุกครั้ง อย่างไรก็ตามเมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบนเครื่องบิน หัวใจของเกาเหวินซินก็เต้นเร็วและหน้าของเธอก็แดง เธอไม่เคยขายหน้าอะไรแบบนี้มาก่อน คุณนายซินเองก็ถามซินเป่ยว่ารู้สึกอย่างไรกับเกาเหวินซินเมื่อเขากลับมาถึงบ้าน ซินเฉินและเฉียวเว่ยก็มองแม่ของพวกเขาและถอนหายใจ ก่อนที่ซินเป่ยจะทันได้พูดอะไร ซินเฉินก็พูดขึ้นก่อนว่า แม่ครับ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเถอะครับ พูดจบเขาก็ขยิบตาให้แม่ คุณนายซินจึงไม่เซ้าซี้ต่อ เมื่อซินเป่ยกลับมาที่ห้อง เขาก็อดคิดถึงคำถามที่ป้าถามเขาไม่ได้ เขาคิดยังไงกับเกาเหวินซิน อันที่จริงเกาเหวินซินไม่มีอะไรที่แย่ เธอเป็นคนสวยและเป็นคนรักความยุติธรรม น่าเสียดายที่พวกเขามักจะโต้เถียงกันตลอด การที่พวกเขาอยู่ด้วยกันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดี เช้าวันต่อมา หลังจากที่กู้ม่านออกไปทำงานแล้ว กู้หนิงก็โทรหาทางหยุนฟ่าน กู้หนิงไม่อยากให้ทางหยุนฟ่านแอบมองแอบตามพวกเธอตลอดเวลา ในเมื่อเขาสนใจกู้ม่านเป็นพิเศษ ก็หมายความว่าเขายินดีจะกลับมาอยู่เคียงข้างเธอ แค่ตอนนี้เขายังกังวล ทางหยุนฟ่านประหลาดใจที่กู้หนิงโทรหาเขา เขายังไม่รู้ตัวว่ากู้หนิงรู้เรื่องของเขาแล้วที่แอบตามพวกเธอ สวัสดี ทางหยุนฟ่านเอ่ย น้ำเสียงของเขาไม่เย็นชาเหมือนเช่นปกติ สวัสดีค่ะลุงถาง ก่อนที่กู้หนิงจะวางไพ่บนโต๊ะ เธอตัดสินใจเรียกเขาว่าลุงไปก่อน หนูรู้ว่าคุณลุงอยู่ที่เมือง เอฟ และตามแม่ของหนูมาสองสามวันแล้ว พวกเราคุยกันหน่อยดีไหมคะ ถางหยุนฟ่านตัวกระตุกด้วยความตกใจ เขาคาดไม่ถึงว่ากู้หนิงจะรู้ตัวแล้ว เขากังวลว่าเธอจะเข้าใจจุดประสงค์ของเขาผิด ได้สิ ในเมื่อกู้หนิงรู้ตัวแล้ว ทางหยุนฟ่านก็เลยคิดว่าการไปพบกับเธอนั้นเป็นวิธีที่ดีกว่า ดีค่ะ คุณลุงมาบ้านหนูได้ไหมคะ กู้หนิงเอ่ย เธอไม่ได้บอกที่อยู่บ้านของเธอให้เขาทราบ เพราะเขาทราบดีอยู่แล้ว กู้ม่านออกไปทำงาน ดังนั้นถังหยุนฟ่านจึงตกลงไปพบกับกู้หนิงที่บ้านของเธอ เมื่อถังหยุนฟ่านเดินไปที่บ้านของกู้หนิง เขารู้สึกประหม่ามากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่ากู้ม่านจะไม่อยู่บ้าน สิบนาทีต่อมา กิ่งก็ดังขึ้น และกู้หนิงก็เดินไปเปิดประตู เมื่อเห็นถังหยุนฟ่าน กู้หนิงก็ยังดูสงบนิ่ง คุณลุง เชิญเข้ามาค่ะ ถังหยุนฟ่านเดินเข้าไปข้างใน และมองสำรวจไปรอบๆบ้านของกู้หนิงที่ตกแต่งอย่างอบอุ่น เขารู้สึกว่านี่คือบ้าน เป็นครั้งแรกที่เขาย่างเท้าเข้ามา ภรรยาและลูกสาวของเขาอาศัยอยู่ที่นี่ และนั่นทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดทั้งหมด เชิญนั่งค่ะ กู้หนิงเอ่ย และรินน้ำชาให้เขา ลุงถางคะ เชิญดื่มชาค่ะ หลังจากที่รู้ว่ากู้หนิงคือลูกสาวของตน ถางหยุนฟ่านก็รู้สึกเศร้าเมื่อเธอเรียกเขาว่าคุณลุง คุณลุงถางคะ ทำไมคุณลุงถึงได้แอบตามแม่ของหนูคะ คุณลุงคิดว่าหนูเข้าหาตระกูลถังเพื่อผลประโยชน์หรือคะ ก็เลยมาที่นี่เพื่อสืบดูด้วยตัวเอง กู้หนิงถาม ไม่ใช่นะ ถังหยุนฟ่านรีบปฏิเสธ ถ้างั้นทำไมเหรอคะ กู้หนิงถาม การกระทำของคุณลุงทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ง่ายๆนะคะ ฉัน ถังหยุนฟ่าน ชายผู้ประสบความสำเร็จ จนคำพูดต่อหน้าเด็กสาวนามว่ากู้หนิง กู้หนิงยังคงรอคำตอบของเขา ถังหยุนฟ่านสงบสติอารมณ์ลงในไม่ช้า และโกหกว่า ฉันมาที่เมืองเอฟเพื่อทำธุรกิจ และฉันบังเอิญอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตรงข้ามบ้านของเธอ ดังนั้นก็เลยคิดว่าฉันให้ความสนใจครอบครัวของเธอสักหน่อย เผื่อต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า แล้วพ่อของฉันก็ชอบเธอมาก ถึงกับถือว่าเธอเป็นหลานสาวของเขา ดังนั้นครอบครัวของเธอก็เหมือนกับครอบครัวของฉัน เพราะคุณปู่ถือว่าหนูเป็นหลานสาวของท่าน หรือว่าหนูเป็นหลานสาวแท้ๆของท่านกันแน่คะ กู้หนิงยิ้ม เธอ ถังหยุนฟ่านเบิกตาด้วยความตกใจ เขาไม่ได้คาดหวังว่ากู้หนิงจะรู้แล้ว ที่จริงแล้ว ตอนที่คุณปู่บอกว่าหนูคล้ายกับลูกชายคนที่สองของเขามาก และบอกด้วยว่าคุณหายตัวไปเมื่อ สิบแปด ปีก่อน หนูก็เลยให้คนไปสืบเรื่องนี้ มีหลายอย่างบังเอิญตรงกันมากเกินไป ดังนั้นหนูจึงแน่ใจว่า คุณเป็นพ่อของหนูจริงๆ แต่ว่าแม่คิดว่าคุณตายไปแล้ว หนูเลยยังไม่ได้บอกแม่ และคุณก็จำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับปีนั้น และหนูไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไร หนูไม่อยากทำลายความรู้สึกของแม่ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้คุยกับถังหยุนฟ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนั้น เราก็ต้องไปฟังกันในตอนต่อไปนะครับ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กู้ชิงและกู้ม่านถูกทำร้าย กู้หนิงพูดต่อว่า ในเมื่อคุณลุงปรากฏตัวที่เมือง F และแอบตามแม่หนูมา สองสาม วันแล้ว หนูคิดว่าคุณลุงเองก็ยอมรับความจริงข้อนี้แล้ว และต้องการครอบครัวกลับคืน เนื่องจากกู้หนิงได้หงายไพ่ของเธอแล้ว ทางหยุนฟ่านยังคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะซื่อสัตย์กับเธอ ใช่ ฉันยอมรับความจริงที่ว่าเธอคือลูกสาวแท้ๆของฉัน แต่ฉันยังไม่สามารถฟื้นความทรงจำที่หายไปได้ ฉันจึงไม่กล้าพบแม่ของเธอในตอนนี้ ฉันรู้ว่ามันขาดความรับผิดชอบ แต่ฉันยังอยากฟื้นความทรงจำก่อนไปพบแม่ของเธอ เพื่อจะได้ปฏิบัติต่อเธอด้วยความรู้สึกที่แท้จริง และฉันคิดว่ามันจะดีกว่าสำหรับพวกเราทุกคนที่จะรักษาสภาพที่เป็นอยู่ เห็นด้วยค่ะ แต่คุณลุงไม่กลัวว่าแม่จะตกหลุมรักผู้ชายอื่นก่อนที่คุณลุงจะฟื้นความทรงจำหรือคะ กู้หนิงถาม คำพูดของกู้หนิงทำให้ถังหยุนฟ่านนึกถึงสิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืน และเขาก็ตื่นตระหนกมาก แม่ของเธอมีคนที่ชอบหรือยัง เมื่อเห็นว่าถังหยุนฟ่านตื่นตระหนก กู้หนิงก็พอใจ ยังค่ะ แต่หนูคิดจะหาผู้ชายที่ดีให้แม่ แม่อยู่เป็นโสดมา สิบแปด ปี และอีกครึ่งปีหนูก็ต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยที่เมืองหลวง หนูไม่อยากให้แม่อยู่คนเดียว หนูหวังว่าจะมีผู้ชายที่พึ่งพาได้มาดูแลแม่แทนหนู แต่ในเมื่อคุณปรากฏตัวแล้วในตอนนี้ หนูคิดว่าพวกคุณเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน และหนูหวังว่าพวกคุณจะกลับมาอยู่ด้วยกันได้อีก ได้ยินแบบนั้น ทางหยุนฟ่านก็ผ่อนคลาย คุณรู้ไหมคะ ว่าทำไมแม่ถึงตั้งชื่อหนูว่ากู้หนิง กู้หนิงถาม สิบแปด ปีก่อน ตอนที่แม่ยังเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง แม่ได้ช่วยผู้ชายบาดเจ็บคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุ แต่ผู้ชายคนนั้นความจำเสื่อม และไม่ยอมจากแม่ไปไหน แม่ก็เลยเรียกเขาว่าหนิง เมื่อได้ยินชื่อหนิง สมองของถังยุนฟ่านก็เจ็บปวดเล็กน้อย เขารู้สึกแปลกๆ เพราะเขารู้สึกว่าหนิงคือเขาจริงๆ แต่เขาจำรายละเอียดไม่ได้ กู้หนิงพูดต่อว่า ในตอนแรกแม่ช่วยเขาเพราะสงสาร แต่ในตอนท้ายพวกเขาก็ตกหลุมรักกัน เขาเป็นคนที่มีความสามารถ และในไม่ช้าเขาก็กลายเป็นหัวหน้าหลังจากอยู่ในบริษัทเพียงครึ่งปี จากนั้นเขาก็ค่อยๆเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแผนกวางแผน แต่เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในการเดินทางไปทำธุรกิจ อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดหกคน รวมทั้งเขาด้วย เมื่อได้ยินเรื่องราวที่กู้หนิงเล่า ชิ้นส่วนแห่งความทรงจำก็แวบเข้ามาในหัวของถังหยุนฟ่าน เขาพยายามจะคว้ามันไว้ แต่ก็ล้มเหลว และสมองของเขาก็เจ็บปวดอย่างมาก กู้หนิงไม่ได้หยุดพูด เพราะเธอต้องการดูว่าสิ่งนี้จะสามารถกระตุ้นความทรงจำของเขาได้หรือไม่ หลังจากนั้นแม่ก็พบว่าตัวเองท้องและลาออกจากมหาวิทยาลัย ต่อมากู้หนิงได้เล่าให้ถังหยุนฟ่านฟังเกี่ยวกับชีวิตที่น่าสังเวชของกู้ม่านในตระกูลกู้ และสิ่งที่พวกเธอได้รับในช่วง สิบแปด ปีที่ผ่านมา ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอผ่านอะไรมาบ้าง ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ถังหยุนฟ่านขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขากำลังโทษตัวเอง เมื่อเห็นว่าถังหยุนฟ่านยังคงจำอะไรไม่ได้ กู้หนิงจึงหยุดเล่าเรื่อง และลุกขึ้นเดินไปหาเขา เธอกดขมับของเขาเบาๆ และถ่ายทอดพลังของเธอเข้าไปในร่างกายของเขา เมื่อถังหยุนฟ่านสงบลง กู้หนิงก็ถามว่า คุณวางแผนจะทำอะไรต่อไป คุณต้องการพบแม่ของหนูตอนนี้ หรือรอจนกว่าคุณจะฟื้นความจำได้ ทันทีที่กู้หนิงพูดจบประโยค และก่อนที่ถังหยุนฟ่านจะพูดอะไร โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น และผู้โทรมาคือคุณนายฝู เธอเป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์สำหรับแม่และเด็ก ซึ่งอยู่ติดกับกาเหมยบิวตี้ซาลอน เธอยังคงเป็นหนึ่งในสมาชิกของร้านของพวกเขา กู้หนิงได้แลกเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์กับคุณนายฝูก่อนหน้านี้ เผื่อว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับแม่และป้าของเธอ ในกรณีที่พวกท่านไม่สามารถโทรหาเธอได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นเมื่อกู้หนิงเห็นชื่อคุณนายฝู กู้หนิงก็ใจคอไม่ดี สวัสดีค่ะคุณนายฝู หนูกู้ มาที่นี่เดี๋ยวนี้ มีคนมาพังร้านของครอบครัวหนู ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไรในร้านบ้าง คุณนายฝูกล่าวด้วยความเป็นห่วงเป็นใย อะไรนะคะ โทรเรียกตำรวจ หนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปด้วย ทางยุนฟ่านก็ได้ยินที่คุณนายฝูพูดผ่านโทรศัพท์ กู้หนิงไม่ได้ปฏิเสธ และพวกเขาก็วิ่งออกไปด้วยกัน รถของถังยุนฟ่านจอดอยู่ด้านล่าง ดังนั้นพวกเขาจึงขับรถไปยังห้างสรรพสินค้าด้วยกันอย่างไม่ลังเล ระหว่างทาง กู้หนิงเอาแต่คิดว่าใครกันที่มาพังร้านของเธอ และเธอก็เป็นห่วงแม่กับป้ามากๆ เดินทางปกติใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที แต่ถังยุนฟ่านใช้เวลาขับรถเพียง เจ็ด นาที เมื่อพวกเขามาถึง ร้านก็ถูกพังทำลายเรียบร้อย ตำรวจอยู่ที่ร้าน แต่ว่าผู้ก่อเหตุหายไปแล้ว คุณครับ เข้าไม่ได้ครับ เมื่อกู้หนิงจะเดินเข้าไปในร้าน ตำรวจนายหนึ่งก็ห้ามเธอไว้ ฉันเป็นลูกสาวเจ้าของร้านค่ะ กู้หนิงพูด จากนั้นก็เดินเข้าไปตามหลังด้วยถังหยุนฟ่าน เพื่อไม่ให้กู้ม่านจำเขาได้ ถังหยุนฟ่านจึงสวมหน้ากาก มีคนได้รับบาดเจ็บมากมายในร้าน รวมทั้งกู้ชิงและกู้ม่านด้วย กู้ม่านได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุด เพราะศีรษะของเธอมีเลือดออก และเธอก็หมดสติไปแล้ว รถพยาบาลยังมาไม่ถึง ดังนั้นกู้ม่านจึงได้แต่นอนอยู่บนโซฟาเท่านั้น กู้ชิงยืนอยู่ข้างเธอ แต่กำลังร้องไห้อย่างกังวล แขนของกู้ชิงถูกตีด้วยแท่งเหล็ก และพนักงานคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บในระดับที่แตกต่างกันโชคดีที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่แม่คะป้าคะ กู้หนิงวิ่งไปหาพวกเขาตามมาด้วยถังหยุนฟ่านเมื่อเห็นกู้ม่านตกอยู่ในอันตรายหัวใจของถังหยุนฟ่านก็เจ็บปวด และเขากังวลอย่างมากว่าเธอจะตาย เมื่อรู้ว่าถังหยุนฟ่านกลัว กู้หนิงก็ปลอบโยนเขาแม่จะไม่เป็นอะไร กู้หนิงไม่เพียงแต่ปลอบโยนถังหยุนฟ่านแต่ยังรวมถึงกู้ชิงด้วยเพราะเธอยังคงร้องไห้อยู่ตลอดเวลาพวกเขาอยู่ในที่สาธารณะ ดังนั้นจึงไม่สะดวกสำหรับกู้หนิงที่จะถ่ายทอดพลังของเธอเข้าสู่ร่างกายของกู้ม่านโดยตรง เธอหยิบผลึกพลังออกมาและบอกให้คนที่บาดเจ็บกินยาสำหรับกู้ม่านที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุด กู้หนิงต้องช่วยชีวิตเธอโดยเร็วที่สุด ผู้บาดเจ็บคนอื่นๆกินยาที่กู้หนิงให้โดยไม่คิดอะไรมากก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ในตอนนี้ร้านเสริมสวยของกู้หนิงก็ถูกทำลายนะครับและแม่กับป้าของเธอก็บาดเจ็บด้วยแล้วเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คุณถางคะคุณไม่สบายหรือคะ หลังจากกินยาไม่นานผู้บาดเจ็บคนอื่นๆก็หายเป็นปกติ และพวกเขาทั้งหมดประหลาดใจกับประสิทธิภาพของยาอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่นานศีรษะของกู้ม่านเลือดก็หยุดไหลและเธอก็ฟื้นคืนสติหนิงหนิง กู้ม่านกอดกู้หนิงแน่นตอนที่เธอถูกตีที่ศีรษะเธอคิดว่าเธอจะต้องตายแน่แล้วและจะไม่ได้เห็นหน้าลูกสาวอีกแม่คะไม่เป็นไรแล้วค่ะแม่ไม่เป็นไรแล้วนะกู้หนิงเอ่ยเมื่อเห็นกู้ม่านปลอดภัยถังหยุนฟ่านก็โล่งอกหลังจากนั้นกู้หนิงก็ถามกู้ชิงป้าคะเกิดอะไรขึ้นป้าก็ไม่รู้ตอนที่พวกเราเปิดร้านคนกลุ่มหนึ่งก็วิ่งพรวดพราดเข้ามาในร้านพร้อมกับแท่งเหล็กในมือและทุบทำลายข้าวของในร้านโดยไม่พูดอะไรสักคำกู้ชิงเอ่ยน้ำเสียงของเธอยังคงสั่น ช่วงนี้มีเรื่องขัดแย้งกับใครไหมคะกู้หนิงถามไม่มีกู้ชิงและกู้ม่านตอบอย่างมั่นใจ ฉันได้ยินว่าพวกมันมาจากแก๊งฉิงค่ะผู้จัดการร้านเป็นคนพูดแก๊งฉิงทุกคนตกใจ กู้หนิงรู้สึกไม่พอใจจะต้องมีคนจ้างคนกลุ่มหนึ่งมาสร้างความเสียหายให้กับร้านของครอบครัวเธอ แต่เธอไม่รู้ว่าพวกเขาทำไป เพราะเธอหรือป้ากับแม่กันแน่หากเป้าหมายของมันคือเธอ เธอคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เธอช่วยชีวิตของซื่อตู้เย่ในคืนนั้นคนคนนั้นวางแผนสังหารซื่อตู้เย่และเธอเป็นคนทำลายแผนการ ดังนั้นพวกมันจึงโกรธเธอ คนคนนั้นอาจเป็นคนในแก๊งฉิงก็ได้แต่หากเป้าหมายคือป้ากับแม่อาจเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเพราะร้านกาเหมยบิวตี้ซาลอนได้รับความนิยมมากในย่านนี้โดยเฉพาะหลังจากจัดงานประจำปี สมาชิกร้านก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และพวกเธอต้องจ้างพนักงานเพิ่มห้าคนภายในครึ่งเดือนแก๊งฉิงผมคิดว่าพวกเขาต้องได้รับการว่าจ้างจากใครบางคนเพื่อสร้างความเสียหายให้กับร้านของคุณทางยุนฟ่านออกความคิดเห็นเขาไม่คิดว่าแก๊งฉิงจะสร้างปัญหาให้กับร้านเสริมสวย เว้นแต่จะได้รับการว่าจ้างจากใครสักคนกู้ม่านไม่ได้สังเกตเห็นทางยุนฟ่านจนกระทั่งเธอได้ยินเสียงของเขาเป็นคุณเธอประหลาดใจกู้หนิงชะงักมองถังหยุนฟ่านเพื่อขอคำตอบถังหยุนฟ่านรีบอธิบายว่า ลุงเห็นพวกนักเลงขโมยกระเป๋าถือของแม่เธอเมื่อวันก่อน ลุงก็เลยเข้าไปช่วย ได้ฟังคำอธิบาย กู้หนิงก็รู้แล้วว่าแม่ของเธอรู้จักถางหยุนฟ่านได้ยังไง แม่คะ ป้าคะ นี่คือคุณถางหยุนฟ่านค่ะ กู้หนิงแนะนำถางหยุนฟ่านกับแม่และป้าของเธอ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณถาง กู้ชิงและกู้ม่านเอ่ย ขอบคุณมากที่ช่วยฉันเมื่อวันก่อนค่ะ กู้ม่านพูดต่อ ด้วยความยินดีครับ เมื่อเผชิญหน้ากับกู้ม่าน ถางหยุนฟ่านไม่ได้ดูเย็นชาหรือห่างเหินเลย แต่กลับอ่อนโยน อันที่จริงเขาค่อนข้างประหม่า เพราะเขาต้องการสร้างความประทับใจที่ดีให้กับกู้ม่าน ในขณะนั้นรถพยาบาลก็มาถึง แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะสบายดี แต่กู้หนิงก็ยังคงบอกให้พวกเขาไปตรวจที่โรงพยาบาล ลุงถางคะ รบกวนช่วยพาแม่และป้าของหนูไปโรงพยาบาล และพาพวกท่านกลับบ้านทีค่ะ หนูต้องจัดการเรื่องยุ่งๆพวกนี้ก่อน กู้หนิงเอ่ย ได้ ถางหยุนฟ่านรับปาก แต่เขากังวลที่กู้หนิงต้องจัดการคนเดียว เพราะเรื่องนี้มีแก๊งฉิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อยากให้ลุงช่วยอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะ หนูจัดการเองได้ ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไร โทรหาลุงนะ ถางหยุนฟ่านพูดด้วยความเป็นห่วง อันที่จริงเขาควรช่วยภรรยาและลูกสาวจัดการปัญหานี้ แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะออกโรง เพราะตัวตนของเขายังไม่ถูกเปิดเผย ขอบคุณค่ะ กู้หนิงตอบ ขอบคุณมากนะคะ คุณถาง กู้ม่านเอ่ย หลังจากนั้นทุกคนก็ไปโรงพยาบาล ยกเว้นกู้หนิง แม้ว่าตำรวจจะรับปากว่าจะจับคนร้ายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่กู้หนิงคิดว่ามันคงเร็วกว่าหากเธอลงมือด้วยตัวเอง เมื่อทุกคนจากไปแล้ว กู้หนิงก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทันที คัดลอกไฟล์ใส่แฟลชไดรฟ์ จากนั้นก็โทรหาชูซวนเฟิง เฮ้ ว่าไง ชูซวนเฟิงรับสาย สวัสดีค่ะ พวกเราพบกันหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากให้พี่ช่วยหน่อยค่ะ กู้หนิงเอ่ย ได้สิ เธออยู่ที่ไหนตอนนี้ ชูซวนเฟิงตอบตกลงโดยไม่ลังเล กู้หนิงต้องการความช่วยเหลือ เจ้านายของเขาชอบเธอ และเธอเคยช่วยชีวิตเจ้านายของเขา ดังนั้นเขาจะต้องช่วยเหลือเธออย่างเต็มที่ กู้หนิงบอกให้เขามาพบเธอที่ซาลอน คุณถาง คุณไม่สบายหรือเปล่าคะ เมื่อเห็นถางยุนฟ่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา กู้ม่านก็ถามเขาด้วยความห่วงใย ครับ ผมเป็นภูมิแพ้ ก็เลยต้องสวมหน้ากากตลอด ถางยุนฟ่านโกหก ยี่สิบนาทีต่อมา ชูซวนเฟิงก็มาถึง เมื่อเห็นภายในร้านพังเละเทะ เขาก็ตกใจ ใครเป็นคนทำ พวกมันบอกว่ามาจากแก๊งฉิง กู้หนิงตอบ อะไรนะ ชูซวนเฟิงประหลาดใจ จากนั้นก็โกรธจัด ใครกันที่กล้าทำลายกู้หนิง พวกมันกำลังขุดหลุมฝังศพตัวเองแล้ว ชูซวนเฟิงไม่สงสัยในคำพูดของกู้หนิง ไม่ต้องห่วง ฉันจะหาให้พบว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ ฉันไม่แน่ใจว่าพวกมันเป็นสมาชิกของแก๊งฉิงจริงๆหรือเปล่า เรื่องนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด นี่คือวิดีโอที่ได้จากกล้องวงจรปิดค่ะ กู้หนิงหยิบแฟลชไดรฟ์ออกมาแล้วมอบให้ฉูซวนเฟิง ถ้ารู้ว่าใครเป็นคนทำแล้ว รบกวนบอกฉันให้รู้ที ฉันต้องการที่จะจัดการพวกมันด้วยตัวเอง ได้ วันนี้เธอรอคำตอบได้เลย ฉูซวนเฟิงรับแฟลชไดรฟ์มา เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกู้หนิงโดยตรง เขาจะต้องทำให้ดีที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในตอนนี้กู้หนิงก็กำลังสืบหาคนที่มาทำลายร้านของเธอนะครับ แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปฟังกันในตอนต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังในตอนต่อไปกันนะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้นะครับ ทางช่องได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สองร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน ยี่สิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ